สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็มาติดระบบน้ำให้ลูกค้านะครับพอดีผมดูอย่างที่บอกครับเคสตัวสีขาวนั้นมันติดด้วยนะครับมันยาวมากการ์ดจอ RTX 2080 SUPER นะครับมันยาว มันติดเลยตัวนู้นใส่ตัวนี้พอดีนะครับ ระยะห่างพอดีนะครับ ก็ลูกค้าก็เอา อุปกรณ์เดิมเท่าที่มีนะครับผมก็ดัดท่อในส่วนของ ท่อที่มัน จำเป็นนะครับ ลูกค้าเน้นใช้งานว่างั้นนะครับวาล์วก็ไม่ต้องก็ได้เขาว่างั้นนะผมก็ ใส่ให้นะครับไม่มีวาล์วแล้วก็ออกทำให้มัน smooth ที่สุดนะครับผม ประมาณนี้นะครับ test เครื่องเสร็จนะครับถึงจะติดชุดน้ำนะ ติดชุดน้ำเสร็จต้องลองปั๊มก่อนนะลองปั๊มว่าไม่รั่วไม่ซึมก่อนนะครับ ค่อย ที่จะเป็นไปตาม step นะครับค่อยจะ ประกอบตัวเสียบพวกอุปกรณ์อีกทีหนึ่งนะครับส่วนตัวนี้นะครับผมใช้สติกเกอร์แล้วก็ ใช้ตัว ไดร์เป่านะครับ กันมันมีรอยถลอกเนาะให้มันไม่เห็นนะ ก็จะดู นะครับประมาณนี้ ครับประมาณนี้ ก็จะเลอะๆนะทำชุดน้ำนี่แล้วแต่เคสลูกค้านะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ให้มานะครับตัวนี้มา6ตัวนะครับ ผมก็ใส่ไป มันใส่ได้2พอดี3ก็ครบพอดีเลยนะ ประมาณนี้ นะครับ นี่ก็รันน้ำสักแป๊บหนึ่งนะครับรันน้ำให้ระบบมันนิ่งก่อนนะครับ ให้มัน ไล่อากาศไล่ ความดันอะไรให้มัน เต็มท่อนะผมไล่มาประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงแล้วครับมันก็จะปิดเปิดปิดเปิดมันก็จะเต็มท่อแล้วนะเห็นไหม นะครับก็คือใส่ให้มันถอดอุปกรณ์ได้ง่ายที่สุดนะครับ ถ้าเป็นเซตนี้นะก็ให้มัน smooth แล้วก็ให้มันถอดอุปกรณ์ง่าย ไม่ติดนะครับไม่ติดแรมไม่ติดการ์ดนะครับ เหลือเยอะนะฮะ อะไรประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวมาต่อเรื่องของไฟอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามมาได้เลยนะครับ เครื่อง <laughs> เดี๋ยวพี่ก็มาเอาไป2ตัวละ นะครับก็จะเลอะๆหน่อยทำชุดน้ำมันประมาณนี้มันอยู่ที่ตัวเคสแล้วก็ ปรับให้มันเข้ากับตัวเคสนะครับความ smooth ของเคสเรานะ อะไรอย่างนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวจะต่อเข้ากับระบบแล้วนะครับ ก็ทำได้หมดนะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับผม นะครับ อยู่ที่ระบบปั๊มนะคือตัวปั๊มตัวนี้มันข้างในมันรีดน้ำเล็กไปนะครับมันรูเล็กไปมันก็ มันก็ออกช้านะครับ หมายถึงตรงเวลาน้ำเข้าออกตรงช่องนี้ นะครับเราไม่สามารถที่จะ ใส่น้ำลงไปได้นะครับ ต้องใส่ก่อนหน้านะครับ นะครับใส่ก่อนหน้าที่มันจะอัดนะครับ มันเป็นระบบของปั๊มนะครับ มันจะไม่ดึงน้ำนะครับมันจะไม่ดูดน้ำไว้ไม่เหมือนปั๊มพวกปั๊มทีนะครับพวกนั้นมันจะ ดึงน้ำคือมันจะไม่ขยับเลยเวลาเราปิดเครื่องนะครับน้ำมันจะไม่ขยับแต่ตัวนี้พอ เราปิด shutdown แล้วนะฮะถ้าเราถอดตัว stop ที่มันล็อกตัวนี้ไว้ฮะพอหมุนออกปุ๊บนี่น้ำมันจะพุ่งออกเลย นะครับนี่คือปั๊ม ความแตกต่างของปั๊มนะครับมันไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆต้องดูรายละเอียดด้วยนะ แต่ถ้าเป็นพวก TT เวลาเรา shutdown เครื่องเห็นไหมครับมันจะเป็นเนี่ยเห็นไหมมันก็จะไม่ขึ้นนะ มันก็จะดึงน้ำไว้ประมาณนี้มันจะดูดน้ำจะมีแรงดูดมันจะไม่ เอ่อล้นนะ แต่ถ้าตัวนี้ไม่ได้นะครับ ถึงเราปิดเครื่องอยู่นะครับแต่เราหมุนตัวนี้ออกมันน้ำจะพุ่งออกมาทันทีเลยนะครับผม นะครับมันที่ตัวปั๊มนะ ก็ตามนั้นแต่ว่าผมว่ามันก็แรงดีนะก็ใช้ได้นะระดับหนึ่งนะครับ ตามราคาตามคุณภาพนะครับ ตัวนี้เป็น i7 นะครับ Gen 14 นะครับ 14700K นะครับ มาพร้อมกับตัวRTX 3 RTX 4080 Super นะครับตัวนี้ นะครับ Power นะครับ RM นะครับ 1000X นะครับก็สบายอยู่นะครับ ต้องประมาณนี้แหละ ถึงจะนิ่งนะครับ โอเคปั๊มได้แล้วเดี๋ยวต่อระบบไฟก่อนนะครับเพื่อนๆลูกค้าเขารีบจะมาวันจันทร์เมื่อ2 วันแล้ว